นี่มาพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้เลิกงานมาค่ะพี่น้อง เฮ็ดโอ นี่เลย มื้อนี้สิพามากินผัดมักกะโรนีพี่น้อง อาหารฝรั่ง กินแต่ข้าวหลายมื้อนี้เฮามาลองเบิ่ง เฮามาลองกินอาหารฝรั่งเบิ่ง กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน มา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  อาหารฝรั่ง ผัดมักกะโรนี นี่ ผัดออกออกออกแนวขี้เมาพี่น้อง ผัดออกแนวขี้เมา อืม อืม มา อืม ต้องลองต้องลอง <laughs> ผักเนี่ยผักแก้เลี่ยน อืม เอาขึ้นสูงสูง แล้วมื้อเจ้าบ่เห็น ถ้าบ่กินผักมันสิเลี่ยนนะพี่น้อง มามามา อืม ผัดใส่ฮอทดอก ผัดใส่ฮอทดอก อืม มันก็แซ่บ บ่ได้ผัดเองเด้ ซื้อเขามา อืม ซื้อแม่ค้า ซื้อแม่ค้ามา เอามาปรุง ซื้อแล้วเอามาปรุงอีก ผัดฮอทดอก ซื้อแล้วเอามาปรุงเอา เขาเฮ็ดจืดเนาะ อืม ใส่หยังรู้บ่ เขาเอามาปรุง ใส่น้ำบักนาว <laughs> ข้อยมักส้ม มันให้มันออกส้ม หวาน ข้อยก็ใส่น้ำบักนาว มักส้ม ข้อยก็เลยใส่น้ำมะนาว แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ปรุงเข้าไปอีกพี่น้อง อื้อ แซ่บมากเลย แซ่บเลย ถ้าเอาตามแม่ค้าเฮ็ดมันก็สิบ่ บ่ปานใด รสไผรสมัน เพิ่นก็เฮ็ดเพื่อเราปรุงคือกัน อืม อืม ผัก ผักกินกับ บ่มีผักมันสิเลี่ยน อืม ผัดขี้เมาเส้นมักกะโรนี มาค่ะ มาแซ่บนำกัน นะคะ อืม แม่ค้าผัด แต่ว่าข้อยเอามาปรุงใหม่ อืม แซ่บ บ่กินลูกเด้อ ลูกโดด ไม่กินนะคะ ผักหมด ผักหมด แซ่บพี่น้อง ผักข่อยเอามาใส่มาส่ำนี้ อืม ใส่ผักมาส่ำนี้ ลองดูพี่น้อง แซ่บ มักกะโรนีผัดขี้เมา แซ่บอยู่ เอามาปรุงเองเซยพู้นแหล้ว <laughs> ใส่น้ำบักนาวพร้อม ผัดมักกะโรนีใส่มะนาว แล้วก่อน โอ้โอ้โอ้หล่น